สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็ จะมาทำการ Simulation ปีกเครื่องบินนะครับ ก็หาแรงยกหาแรงต้าน นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาเซฟอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะไปหาแบบปีกเครื่องบินนะครับ หาใน Google นี่แหละนะครับ ก็พอได้แล้วนะครับ คลิกขวา คัดลอกรูปภาพนะครับ เราจะใช้วิธี Copy แล้วก็วางนะครับ ก็มาที่ Discovery นะครับ จากนั้นเข้าสู่ Sketch Mode นะก็ Sketch แล้วก็เลือก Plane นะครับ อันนี้ก็จะเอา แกน Y นะครับ แล้วก็หันหน้าเข้าหาตัวเองก็คือใช้ Front View นะครับ เพราะว่าถ้ากดรูปตาเป็น Plane View มันจะตีลังกาครับลำบาก ก็ Ctrl V วางเลยนะครับเดี๋ยวมาปรับทีหลัง เราจะใช้ ขนาด 20 เซนนะครับ หรือ 200 มิลลิเมตรนะครับ มันจะยาวมาก เราก็จะยืดเอานะครับ มันยืดได้ ก็คลิกให้มันรูปภาพ Active แล้วก็กด Shift เพื่อรักษาอัตราส่วนนะครับ แล้วก็ยืดไปข้างหลัง ยืดยืดยืดเอาประมาณนี้นะครับ ข้างหน้าก็ยืดไปได้ รักษาอัตราส่วนนะครับปึ๊บ ยกลงมา ยืดไปข้างหลังอีกนิดนึง ประมาณนี้น่าจะพอนะครับ ไม่เอาตรงเป๊ะนะครับ เอาพอประมาณ เวลาวาดนะครับ เราก็จะใช้ Spline Tool นะครับ ก็ เอาให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ เอาสัก 3 จุดพอนะครับ Escape เพื่อออกจากโหมด แล้วก็ถ้าอยากปรับตัวนี้นะครับ มันจะมี Control Point นะครับ ก็ปรับที่ Control Point เอาก็ได้นะครับ ก็ซูมเข้าไปปรับเอานะครับ อยากได้ตำแหน่งอะไรยังไงนะครับ ไปจัดการ Control Point เอานะครับ ข้างล่างได้แล้วนะครับ ต่อไปก็ข้างบนก็ใช้ เทคนิคเดิมนะครับ ข้างบนนี้เอา 3 จุดก็พอ กด Escape ไม่ใช่ Ctrl Z นะครับ แล้วก็กด Escape ออกไปนะครับ ก็จะได้ 2 จุดก็พอนะครับ แล้วก็มาจัดการ Control Point เลือกเลื่อน เอาประมาณนี้นะครับ พอแล้ว ก็เส้นตรงกลางนะครับ ก็คลิกขวา ทำเป็น construction นะครับ ก็เข้าสู่ 3D mode นะครับ แล้วก็ลบรูปทิ้งไปได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ปีกเครื่องบินแล้ว ก็จะใช้ Pull Tool นะครับ ดึงไป 1 เมตร หรือ 1,000 มิลลิเมตรนะครับ กด Enter ปึ๊บไปเรียบร้อย กด Escape ทิ้งนะครับ ให้เครื่องมือมันปิดไป เรียบร้อยแล้วนะครับ Ctrl S Save จากนั้นเราก็จะเข้าสู่ Simulation Mode นะครับ อันนี้มันอยู่ใน Explore อยู่แล้วนะครับ ก็ปรับความละเอียดได้นะครับ ใครการ์ดจอแรงก็ปรับสุดนะครับ พอได้แล้วนะครับ เราก็จะมาที่แท็บ Simulation เลือก External Explore นะครับ External Flow นะครับ ก็คลิก Inlet นะครับ แล้วก็คลิก Ground มันก็จะให้ค่าพื้นฐานอัตโนมัตินะครับพอได้แล้วเราก็จะ มาปรับอีกนิดหน่อยนะครับ มันก็จะมี enclosure เพิ่มมาให้นะครับ Ground เนี่ยเราต้องการพื้นสูงๆนะครับ เราก็ยืดออก ด้านท้ายเราต้องการสั้นๆ เราก็หดเข้านะครับ คลิกแล้วก็หดเข้าเอาแค่นี้พอ กด Escape ทิ้งไปนะครับ เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือพื้นที่ที่เราจะใช้ ในการ Simulation นะครับ ก็มาแก้นะครับจาก Water เราก็จะเปลี่ยนเป็นแก๊สนะครับ ก็คลิกขวา Edit นะครับ เปลี่ยนเป็นอากาศ นะครับ ความหนาแน่นมันก็จะต่างออกไปนะครับ ความเร็ว Inlet เราก็จะเปลี่ยนเป็น 20 เมตรต่อวินาทีนะครับ Outlet เป็น ความดันเกจอ้างอิงเหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยน ชืบเรียบร้อยนะครับ เวลาปีกเครื่องบินทำงานมันจะไม่ได้ตรงแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่ามีมุมปะทะนะครับ เราก็จะใช้ move tool เลือกเป็น component นะครับ มาเลือก solid แล้วก็เลื่อนมาให้มันอยู่ เอาเมาส์จับตรงกลางนะครับ ให้มันมาอยู่ที่ จุด x y z นะครับ แล้วก็หมุนเป็นมุมปะทะสัก 4 องศานะครับ พิมพ์ไปเลย 4 enter นะครับ ก็ 4 องศา เรียบร้อยนะครับ คลิกที่ว่างกด escape นะครับ ก็ดูวิวดู front view นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เซฟไว้ก่อน พร้อมที่จะทำการซิมนะครับ ทีเนี้ย เราจะ simulation เราต้องการดูแรงต้านกับแรงยกนะครับ เราปิด enclosure ไว้ก่อนก็คือปิดตานะครับ มันก็จะหายไปจะได้ไม่บัง เราหมุนนิดนึงให้เป็น 3 มิติ เราจะมอนิเตอร์แรงที่กระทำต่อผิวของปีกเครื่องบินนะครับ เราก็ มาที่แท็บ Simulation นะครับ ไปที่ Monitor แล้วก็เลือก ตอนนี้มันจะ Active ที่ลูกศรนะครับ เราก็จะเลือก Solid ปึ๊บ พอเลือกเสร็จเรามาเลือก Force ไปขออภัยครับ สลับเอาใหม่กด Escape ออกใหม่ เราก็กด Monitor นะครับ เลือกตัวแปรก่อนนะครับ Force แล้วก็มาเลือก Solid พอเลือก Solid เสร็จ มากด Select Second Location นะครับ มันจะ Active ได้ ถ้าไม่เลือก Solid มันจะ Active ไม่ได้นะครับ แล้วก็คลิกที่ว่าง เลือกพื้นผิวทั้งหมดของปีกเครื่องบินนะครับ แรงต้านก็คือใน x direction นะครับ ก็กดถูกไป มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ เป็น force 2 นี่คือแรงต้านนะครับ ต่อไปกด escape ทิ้ง เราก็จะมอนิเตอร์ตัวที่ 2 ก็คือ force เหมือนเดิม เลือก solid เหมือนเดิมก็คือปีกเครื่องบินของเรานะครับ มา active ที่เป็นรูปพื้นที่นะครับ คลิกที่ว่าง แล้วก็เลือกปีกเครื่องบิน แต่ทีนี้เราจะเลือกแกน y เพราะว่าเราจะดูแรงยกนะครับ ก็กดถูก มันก็จะเป็น z force นะครับ มาปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ก็เพื่อให้การทดลองของเรามัน เปลี่ยนไปตามเวลานะครับ เราก็จะเปลี่ยนจากเป็น steady state เป็น time dependent นะครับ มันก็จะซิมให้ กี่วิก็ปล่อยทิ้งไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้มัน ไหลไปตามเวลานะครับ หาที่ว่างซูมนะครับ ตัว enclosure จะเปิดตาหรือว่าจะปิดตาไว้ก็ได้นะครับ เปิดมันก็บัง ปิดมันก็ไม่เป็นไรนะครับ เรารู้ขอบเขตมันอยู่แล้ว จากนั้น เราก็พร้อมที่จะทำการซิมแล้วนะครับ กดเซฟไปก่อน แล้วเราก็เปิดซิมนะครับ กดปุ่มสีเขียวๆ solve เวลาเปิด solve นะครับ มันก็จะมีกราฟของแรงทั้ง2แกนมาให้นะครับ ลืมเปิดเปิดที่หลังก็ได้นะครับ มันจะอยู่ที่ detail อันนี้ของ 3 นะครับ ที่จริง มันจะโชว์ตั้งแต่แรกนะครับ ของ2ของแกน x นะครับ ก็คือตั้งให้ตรงกันเฉยๆหรอก ก็ถ้าอยากลองใหม่ก็ได้นะครับ กด stop แล้วก็กด reset ข้อมูลมันก็จะหายหมดนะครับ เราก็กดซิมใหม่ จะให้ดูตั้งแต่ตอนแรกว่ากราฟมันจะพุ่งขึ้นนะครับก็จะพุ่งตั้งแต่ 0.00 วินาทีนะครับ ก็จะพุ่งขึ้น เราก็จะดูนะครับปล่อยให้ กราฟในแกน y นะครับในแกนตั้งของแต่ละอัน มันคงที่นะครับก็คือมันเริ่มอยู่ตัวแล้ว เราก็จะใช้ค่านั้นเป็นค่าที่เราจะอ่านนะครับ ปึ๊บ น่าจะอยู่แล้วนะครับก็กด stop ก็ จะอยู่ที่อันนี้มันจะสรุปมาให้นะครับ20 20.3 เป็นค่าสุดท้ายนะครับ 3.77 0.377 นะครับจะสังเกตเห็นว่าแรงต้านมันนิดเดียวนะครับแต่แรงยก 20 นิวตัน ประมาณนี้นะครับ เราก็ดูด้านข้างก็ได้นะครับ Front View ก็จะซูมให้ อยากปรับตัวนี้นะครับมันปรับได้นะครับลูกศรตัวนี้ปรับได้หมดเลย ครับปึ๊บ thickness เอาลงนะครับให้มันเป็นลูกบางๆหางเอายาวๆหรือสั้นๆนะครับก็เลือกได้ เขาเอาเยอะๆหรือน้อยๆก็ได้นะครับเลือกปิดไว้ก็คลิกออกนะครับ อยากดูอย่างอื่นการไหลของอากาศนะครับอยากดูเป็น direction field นะครับก็ดูได้ มันก็จะเลื่อนได้นะครับ ก็เลื่อนได้ ก็เลื่อนมา ประมาณนี้นะครับก็ดูได้ อยากดู การไหลปั่นป่วนนะครับก็คลิก Active ตรงนี้แล้วก็หมุน 90 องศานะครับก็คลิกเลย 90 ได้ไหมไม่ได้ ก็หมุนเอาเอง หมุนเอานะครับกดชิปได้ไหมไม่ได้อีกนะครับ มองด้านบน โอเคอันนี้น่าจะได้นะครับ นี่ดูการไหลปั่นป่วนนะครับของปีกเครื่องบิน ปีกเครื่องบินเราก็จะไหลปั่นป่วนนะครับตรงปลายปีกเห็นไหมครับ มันก็จะ เป็นลมหมุนวนนะครับเหมือนในคลิปในที่เขาถ่ายครับก็จะเป็นลมไปข้างหลัง ประมาณนี้นะครับ อันนี้พื้นมันอยู่ต่ำจะสังเกตเห็นว่ามันมีพื้นนะครับ ground มันก็จะมี ground effect ทำให้การทดลองของเราคลาดเคลื่อนนะครับเพราะฉะนั้น ก็เอาพื้นเยอะๆนะครับอันนี้สาธิตให้ดูว่าเป็นการทดลองประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะจบแค่นี้นะครับการ Simulation นะครับการใช้งานเบื้องต้นก็น่าจะดูแค่นี้นะครับถ้าอยากดูปริมาณอื่นๆนะครับการไหลของอากาศมันมีให้ดูตรงนี้นะครับก็ลองคลิก Active ดูนะครับ แล้วก็ปิดดูนะครับ การไหลมันก็จะเหมือนกันกับ ของอันนั้นแหละนะครับก็จะยืดได้หดได้ดูเฉพาะส่วนนะครับ เขาเรียกอะไรฮะเอาเมาส์มาชี้นะครับ Streamline นะครับ อยากเพิ่มจำนวนเส้นก็ เพิ่มเอานะครับเพิ่มได้ ลดได้ ความหนาลดได้เพิ่มได้นะครับ ก็อยากดูแบบเล็กๆนะครับ ก็ลากขอบมันเข้านะครับ ที่เขาใช้ควันทดสอบนะครับอันนี้ปิดไปก่อนนะครับ เรารู้แล้วนะการใช้ ฟังก์ชันหาแรงลัพธ์ที่ทำต่อเครื่องบินนะครับลงมาข้างล่างมันจะเป็นยังไงนะครับ เลื่อนมาด้านขวาไปดูลมวนดีกว่านะครับลมวนปลายปีกก็จะประมาณนี้ มันก็จะเป็นลมวนนะครับ ก็มันศึกษารูปแบบการไหลของอากาศของเครื่องบินได้นะครับ ก็ปิดไปนะครับดูตัวนี้ก็ได้ ปรับเขาขึ้นอีกสิ เยอะหน่อยเยอะเยอะเยอะกว่านี้อีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สมมุติอยากปรับไม่อยากให้มันเป็น ground effect นะครับ ก็เปิด enclosure ขึ้นมานะครับ แล้วก็ มายืดออก ใช้ pull to นะครับ ก็ยืดออกยืดไปเยอะเลยนะครับปึ๊บ ground effect ก็จะไม่มีแล้วนะครับ แต่พื้นที่ simulation ก็จะเยอะขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็กดซิมใหม่นะครับปึ๊บ มันก็จะใช้เวลาเยอะกว่าเดิมนะครับ ก็ลองเปิดใหม่ก็ได้นะครับ อันนี้เปิด แล้วก็ดู detail นะครับ เปิด แล้วก็ดู detail นะครับ ก็จะเด้งมา ที่เราปิดไปมันก็จะออกมาหมดนั่นแหละนะครับ มันไม่หายไปไหนนะครับ เริ่มอยู่ตัวแล้ว stop ก็จะสังเกตเห็นว่า เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือระยะพื้น ก็คือพื้นที่มันเยอะขึ้นนะครับ แรงยกก็จะเยอะขึ้น แรงต้านก็จะเยอะขึ้นนะครับ เหมือนพื้นมัน มีผลอะไรไม่รู้นะครับ เป็น ground effect stop ใน start เริ่มใหม่นะครับ ไม่มั่นใจอยากหดอีกนะครับ ก็หดได้นะครับ ตัวแปรปรับเปลี่ยนได้ทุกอย่างนะครับ อยากลองทำการทดลองอะไรดูก็ ลองทดลองดูนะครับก็ยืดออกเยอะๆเลยนะครับ ปุ๊บพอยืดเสร็จปุ๊บมันจะอัปเดต ก็จะเริ่มซิมใหม่นะครับ ก็ดูความต่อเนื่องของ กราฟนะครับ ถ้ากราฟมันเริ่มอยู่ตัวก็โอเคแล้วแหละนะครับ ก็กด stop มันก็จะเป็นปุ่มเป็นปุ่มมาให้นะครับ แรงยกก็จะลดลงแรงต้านก็จะลดลง แรงยกก็ลดลงด้วยอะไรแบบนี้นะครับ มันก็เกี่ยวกับการ simulation ด้วยนะครับ แต่ว่า มันก็จะยังไม่แม่นเท่าไหร่ ก็สู้ Workbench ไม่ได้นะครับ แต่ว่าพอให้เป็นแนวทางคร่าวๆ ดู streamline ดูอะไรแบบนี้นะครับก็เพิ่มมุมปะทะ เพิ่มอีกสัก 10 เซนเอ้ย10 องศานะครับ แล้วก็กดซิมใหม่ กด Ctrl ค้างแล้วก็เมาส์กลางลากนะครับ ถ้ามันยังเกาะ ข้างหลังอยู่นะครับ อากาศยังสามารถเกาะปีกไหลไปได้นะครับ มันก็จะยัง ไม่ stall นะครับ แรงยกก็จะยังไม่ตก เดี๋ยวมาดูมันจะตกไหมนะครับ เริ่มคงที่แล้วกด stop นะครับแรงยกพุ่งเห็นไหมครับ มุมปะทะเพิ่มแรงยกเพิ่มก็ทำการทดลองหลายๆรอบนะครับ เปลี่ยน สถานการณ์อะไรแบบนี้นะครับ ก็เซฟเป็นคนละไฟล์ก็ไฟล์ save as อะไรได้นะครับ ก็เอาไปประยุกต์ได้นะครับ อันนี้ก็ เอาคร่าวๆนะครับ ก็แค่ให้พอเป็นแนวทางนะครับ ของจริงก็ไปประยุกต์เอานะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนนะครับ ผู้ที่ฝึกใหม่ ก็ไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ